สวัสดีค่ะ พามาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วจ้า เมนูมื้อนี้ก็เป็นแกงฟักทองเนาะค่ะ แกงฟักทอง นี่ฟักทองอ่อนค่ะ เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วจ้า แกงใส่เห็ดค่ะ เห็ดเฮาลวกไว้แล้วค่ะ ก็มีพริกแกงตำหยาบค่ะ มีลูกโดดค่ะ น้ำปลาร้าจ้า เกลือกับผงนัวค่ะ คือเก่าแล้วค่ะ เตรียมไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นผักขี้อ้อมเฮาล่ะค่ะ ผักกะแยงล่ะค่ะ นี่ค่ะ เอาก่อนอื่นเราก็ใส่พริกแกงก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หม้อเราตั้งไว้แล้วค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้า เปิดแก๊สก่อนค่ะ ตามด้วยฟักทองเนาะค่ะ ฟักทอง ใส่เกลือกับผงชูรสลงไปเลยจ้า เป็นแกงป่าเลยค่ะมื้อนี้ เราใส่ฟักทองลงไปแล้วเนาะค่ะ ตามด้วยเห็ดเลยค่ะ เห็ดเราลวกไว้แล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้หาเห็ดได้กินเห็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แกงป่านัวๆเลยค่ะ รอให้หม้อเดือดก่อนเนาะค่ะบัดนี้ เห็ดเราลวกไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เห็ดรวมหลายๆอย่าง รอให้มันเดือดก่อนค่ะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ ก็ใส่ลูกโดดลงไปเลยจ้า หรี่ไฟจักหน่อยแล้วค่ะ มันเดือดแฮงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยค่ะ คนจักหน่อย ฟักทองก็สุกแล้ว โอ้ย หอมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวช้อนมาซิมกันเนาะค่ะ แซ่บบ่ รสชาติโอเคไป กลมกล่อม อร่อย บัดนี้เราก็ตามด้วยผักกะแยงเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้ผักกะแยงออกเนาะค่ะ เก็บมาใส่แกงเห็ดแซ่บค่ะ หอม คนให้เข้ากัน โอ้ยเป็นตาแซ่บคักหอมแฮง แกง ฟักทอง แกงป่านะคะมื้อนี้ ใส่เห็ด สดร้อนๆเนาะค่ะ เรียบร้อย
ผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องวะ ที่นี่ก็ถือว่า เก็บพี่น้อง ครับผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยผม น่าทานบ่พี่น้อง ครับผมปิดคลิปไปทำนี้ครับพบกันที่ไหนครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ